โอ้ยยิงตั้งนานกว่าจะล้มได้
Let's go. นี่คือเกมของพี่ moddyRun นะครับ นี่เกมของพี่ moddyRun นะครับ อะไรเนี่ย <laughs> เอ๊ะอะไร
เติมกระสุน
โหเยอะมาก อะไรเนี่ย
บินก่อนไม่อยู่แล้วนะ
No alien ครับไป เกิดขึ้น
โอ้ไม่นะบอสกำลังมาอย่างนั้นเหรอ
โอ้บอสวางเร็วมาก
ระเบิดมันให้หมดเลย
ยืบอส โอ้
ระเบิดมันให้หมดเลย
โอ้บอสวาร์ป
โอ้ย
มาใช่ไหม
ระเบิดมันให้หมดเลย โอ้ย ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย
โอ้ก็
โอ้ย เติมกระสุน
โหกระสุนเยอะมาก
ระเบิดมันให้หมดเลย ไม่นะมันจบแล้ว